ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับครูดาวที่ห้องเรียนครูดาว หากในคลิปการสอนมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ Let's go!
Hello, my students. Today we will learn about there is, there are, some, and any.
Let's learn together!
และที่ขึ้นบนหน้าจอนี้จะเป็นหลักการใช้ there is นะคะ there is there is แปลว่า มี
ดูหลักการใช้ค่ะว่าใช้อย่างไร
Using we use there is for singular noun. Singular noun ก็คือคำนามเอกพจน์นั่นเองค่ะ คือหนึ่งสิ่งเท่านั้น Look at form.
รูปแบบการใช้
There is plus singular noun. There is จะตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์ For example ตัวอย่างค่ะเด็กๆ There is a mango. มีมะม่วงหนึ่งผล There is an apple. มีแอปเปิลหนึ่งผล There is some cake. มีเค้กจำนวนหนึ่ง
Next ต่อไปค่ะ เราไปดูการใช้ there are กันค่ะ
There are แปลว่ามี Using หลักการใช้นะคะ We use there are for plural noun. Plural noun ก็คือคำนามพหูพจน์ คือสองสิ่งขึ้นไปนะคะ From
ไปดูรูปแบบหรือโครงสร้างค่ะ
There are plus plural noun. There are จะตามด้วยคำนามพหูพจน์ค่ะ Example ตัวอย่างค่ะเด็กๆ There are some eggs. มีไข่หลายฟอง There are some bananas. มีกล้วยหลายผล There are some apples. มีแอปเปิลหลายผล เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลักการใช้ there is กับ there are ไม่ยากเลย ต่อไปค่ะเราไปเรียนรู้จักการใช้ some and any ค่ะ ที่เราจะนำมาเขียนในประโยคของ there is กับ there are
เราไปรู้จัก using ของแต่ละคำกันค่ะ
We use some for affirmative. เราจะใช้ some สำหรับประโยคบอกเล่าค่ะ We use any for negative. เราจะใช้ any สำหรับประโยคปฏิเสธ And we use any for interrogative. เราจะใช้ any สำหรับประโยคคำถาม เด็กๆ เห็นไหมคะว่า some กับ any มีหลักการใช้ที่ต่างกัน Look at example. There is some juice. มีน้ำผลไม้จำนวนหนึ่ง There isn't any apple. ไม่มีแอปเปิ้ล Are there any apples? มีแอปเปิลไหม เด็กๆสังเกตนะคะว่า some กับ any เราจะใช้ในประโยคที่แตกต่างกันนะคะ คุณครูก็จะพาเจาะลึกไปถึงหลักการใช้ในรายละเอียดของ some กับ any ค่ะ My student look at some. Some used for affirmative ประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ Any used for negative ปฏิเสธนะคะ and used for interrogative ประโยคคำถามนั่นเองค่ะ
จำไว้เลยนะคะว่า some ใช้ในประโยคบอกเล่า ส่วน any จะใช้ในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามค่ะ For example.
There is some milk. มีนมจำนวนหนึ่ง ไปดูประโยคปฏิเสธนะคะ There isn't any milk. ไม่มีนม และประโยคสุดท้ายค่ะคำถาม Is there any milk? มีนมหรือไม่ Next example. There are some apples. มีแอปเปิลหลายผล ประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะนำ any มาเติมค่ะ There aren't any apples. ไม่มีแอปเปิล และประโยคคำถามค่ะ Are there any apples? มีแอปเปิลหรือไม่ ตัวอย่างถัดมา There are some eggs. มีไข่หลายฟอง ไปดูประโยคปฏิเสธค่ะ There aren't any eggs. ไม่มีไข่ และประโยคคำถามค่ะ Are there any eggs? มีไข่หรือไม่
And the last ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ
There is some cake. มีเค้กจำนวนหนึ่ง ไปดูประโยคปฏิเสธกันนะคะ There isn't any cake. ไม่มีเค้ก และโครงสร้างสุดท้ายคือประโยคคำถามนะคะ Is there any cake? มีเค้กหรือไม่ ยากไหมคะเด็กๆ
Can you do it? Can you remember?
จำได้ไหมคะ ทบทวนบ่อยๆนะคะ หลักการใช้ there is there are การใช้ some แล้วก็ any นะคะ พบกับครูดาวได้ใหม่ในคลิปถัดไป That's all for today. Bye bye. ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ